ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสงี่ยมบุษบาบาลในฐานะผู้อำนวยการสำนักวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวันนี้จะพามาเยี่ยมชมสำนักวิชาการนะครับว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาว่ามีอะไรที่จะต้องติดต่อหรือสำนักวิชาการทำอะไรนะครับในส่วนของสำนักวิชาการนะครับก็จะมี นักศึกษามาติดต่อเมื่อมาแล้วเนี่ยขึ้นมาชั้น3นะครับก็ติดต่อนี่สำนักวิชาการนะครับก็จะดูแลในเรื่องของรายละเอียดแบ่งตามคณะต่างๆนะครับมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบมีอาจารย์รับผิดชอบเต็มที่นะครับอันนี้จะเป็นช่องที่2นะครับที่จะมาติดต่อแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมาติดต่อในช่องที่3ช่องที่4ซึ่งอยู่คณะไหนนะครับก็จะติดต่อในคณะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ เกี่ยวข้องนะครับนี่ช่องสุดท้ายที่นักศึกษาจะต้องมาติดต่อ สำหรับในส่วนของสำนักวิชาการนะครับก็จะมี ผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการนะครับดร.นันทพัฒน์ที่จะมาช่วยงานในสำนัก ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเทียบโอนรายวิชาให้กับนักศึกษาที่เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับที่จบปวส.ก็ดีหรือจบสูงกว่าปวส.ก็ดีนะครับหรือปริญญาตรีใบที่2ที่จะเข้ามาเรียนอีกเพื่อลดระยะเวลาในการที่จะศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่สำหรับเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเรามีระบบที่ถึงกันหมดเพราะนั้นนักศึกษาก็เอาสำเนาวุฒิการศึกษานะครับเอาบัตรนักศึกษามาแสดงนะครับในการเทียบโอน ซึ่งนักศึกษาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับและเราสามารถที่จะเทียบโอนให้ได้ภายใน1วันนะครับไม่เกิน1วันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ สำนักวิชาการได้รับผิดชอบนอกเหนือจากนั้นรายวิชาต่างๆนะครับการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานการปรับปรุงหลักสูตรอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสำนักวิชาการนะครับขอให้นักศึกษาได้มีความมั่นใจนะครับและถ้านักศึกษามีปัญหาอะไรเราก็มีช่องทางติดต่อนะครับเช่นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของสำนักวิชาการนะครับก็คือ 028006800 นะครับถึง 5 ต่อ 1203 นะครับแล้วก็มี LINE แอดนะครับ LINE แอดก็เป็น 734 นะครับ O S F แล้วก็ B A นะครับซึ่งเป็นตัวเล็กหมดนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกับเราได้นะครับเราก็ยินดีที่จะบริการนักศึกษาทุกคนนะครับในโอกาสนี้ก็ขอให้นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาใหม่นะครับก็จงมีความสุขแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็จบภายในกำหนดระยะเวลาที่ หลักสูตรกำหนดทุกๆคนสวัสดีครับ